ชินโจ เอาลังขึ้นมาลูกเอาลังหนูเอาพลาสติกขึ้นมา โยนมาเลยลูกโยน นี่ชินโจครับเลี้ยง แหนแดงครับปล่อยแหนแดง โอเค เอาเทแล้วก็เอาถุงไว้ลูกแล้วก็ ล้างถุงด้วยล้างถุงด้วย โอเค โจเก็บถุงขึ้นไปด้วยจิ๊บเก็บกองไปด้วยลูก นี่ครับ ลงแล้วครับ100 โลครับ เก็บแล้วก็รวมถุงด้วยลูกรวมถุง นี่โยนตรงนี้พอโยนตรงนี้พอลูกเดี๋ยวมันไปเอง ไม่ต้องโยนไกล นี่ครับลองดูครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาปุ๋ย นี่ครับขุดไปแล้วถึงสุดนู่น ชินโจโยนไปตรงนี้ลูกป่ะ แล้วเก็บลังเบียร์ด้วย โอ้ยโจเสียหายเลยเนี่ย หนูโยนไปทั้งกล่องไม่ต้องให้แกะแล้วลูก หมดยังลูกโจ โจไม่ต้องแกะลูกไม่ต้องแกะถ้าแกะแล้วเนี่ยแม่ นี่ครับ เห็ดแหนแดง ดูพี่ชิปดูพี่ชิปยกมาสองลังเลย อุ้ยชิป
ใครบอกให้ยกสองลัง ลังเดียวจะแย่
เจ็บ
แล้วหลังขา
เจ็บเลยเท้าเคล็ด
น้องขึ้นมา แล้วก็ขาไอ้นี่ขาเคสไปน่ะ
เคล็ดแล้ว ถุงฉีกหมดเลยโจ ไม่ไหวไม่ไหว
มาดูน้องน้องขาพลิกแล้วลูก เจ็บไหมน่ะ โอ้ขาพลิกกระเด็ก มาดูที่หน่อยที่ลูก ไม่พี่ก็บอกแล้วทำไมเอาเยอะจัง เขาบอกว่าไม่เอา ลังเดียวก็จะตายอยู่แล้ว เอาสองลังเลยขาเคสระดับนี้นะ
ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ น่าจะเคล็ด เทมไอ้โจพาพี่ไปหาหมอ ยกสองลังคนเดียว ตัวเล็ก เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร แหนแดง เอาถุงพลาสติกแกะมาขึ้นมา นั่นแหละลูก เดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยคอกมาโรยใส่เยี่ยมมาก มันยังไม่ตายหรอนะ โอ้ยโจช่วยรับคุณลุง โจช่วยรับคุณลุงมาโยนลูกป่ะ โจไปรับแม่แล้วลูกเร็วอย่าให้แม่ยกมา ตรงนี้พอตรงนี้พอ หมดยังเอาเก็บให้ลุงอ่ะ เจมก็ลงไปเป็นตัวอย่างน้องก่อนก็ต้องเป็นคู่ก็ได้ป่ะ เอาเจมลงไปก่อนนี่ลูก เดี๋ยวเจ็บอีกนะน้องจี๊บเจ็บแล้วเดี๋ยวเจ็บ ทั้งสามคนขับรถไม่ได้อีก เดี๋ยวเจ็บนะเจ็บนะ แถวบ้านมีไหม ช่างงอน แถวบ้านแถวนี้มีไหมอย่างเงี้ย ใช่ หายากแล้วเนาะ นี่ท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับแนวนู่นถึงกันนั้น นี่ครับเคยลงแหนแดง ครับเดี๋ยวจะเอาปลานิลมาลงสัก 5,000 ตัว ครับไว้กินตรงนี้ เก่งมากตัวเล็ก สุดยอดครับ เดี๋ยวปุ๋ยคอกมาโรยเดี๋ยวปุ๋ยคอกมาหว่านให้มันเป็นปุ๋ยลอย มันกินปุ๋ยคอก นี่ครับปีนี้ทำแค่นี้ช่วงปีใหม่ ขอบคุณมากตัวเล็กค่อยๆเดินขึ้นมาลูก